โอ้โดนตลอดเลย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับคุณไนท์สวัสดีครับคุณเจสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
วันนี้คือมีโปรเจกต์กับไอ้เลยจะเปลี่ยนลุคไอ้
ครับผม
จากกุ้ยขี้ยาพ่อค้ายา
ไม่ใช่
พ่อค้ายาเถื่อน
ไม่ได้ครับ
พ่อค้ายาขายยา
ไม่ทรงมันแค่เหมือนเฉยๆเว้ยพี่
คนเถื่อนคนหนึ่งเอางี้ดีกว่าไอ้ไอ้อะ
เออ กูขายยาไอ้เม็ดละสิบบาท
<laughs> ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลุคไอ้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมจะจัดคุณแบบเนรมิตคุณยันยันไอ้คุณ
แค่ภายนอกก็พอแล้ว
อ่าภายนอกภายนอกแต่จิตใจดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลุคคุณไอนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดคลิปไว้ก่อนละกันคือจริงๆเราจะถ่ายในวันพรุ่งนี้เป็นโปรเจกต์ในการแบบถ่ายรูปถ่ายแบบถ่ายแบบกันเออจะถ่ายแบบไอ้เนี่ยดูดูหน้าดูหน้ามันเอาจริงๆมันเป็นคนหน้าตาดีนะ
อ่ะ อ๋อเบื้องหลังเบื้องหลัง อารมณ์เบื้องหลัง
มีอะไรบอกคนดูไหม
พี่ว่าไม่มีผมไม่เอ้ยพี่เดมอย่า
เขินเขินเขินนี่เขินเอาจริงนะมึงฟังกูนะเดี๋ยวไอ้เจมมึงปิดกล้องแป๊บนึงมึงก็ไม่ได้หล่อเหี้ยเลย
เออก็รู้อยู่แหละ
ไอ้ขยะ เฮ้ย มันจะหมับกูมันก็คือเป็นเด็กใต้คนหนึ่งนะครับที่มาหากินในกรุงเทพ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณแบบเฟี้ยวๆเลย
ครับผม
จ้างตากล้องมาลงไฟลงอะไรมาเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเลย
จัดไปครับ
เดี๋ยวมีช่างแต่งหน้าด้วยช่างแต่งหน้าคนนี้เคยแต่งหน้าศพมาก่อน
เอาพี่ว่าไม่เอางั้นอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นเคยแต่งหน้าพี่โหน่งมาก่อน
โอ้โหพี่นงเลยเหรอ
เคยแต่งหน้าบะหมี่อ่ะ
แต่งหน้าของในรูปถ้วยของ
เออนั่นแหละนั่นแหละมองอะไรจะมวนเฮ้ยจะจับจะมวนถ่ายจะมวนมานี่ เออมานี่ก่อนนี่เดี๋ยวนะคุณมวนไปด้วยนะครับเดี๋ยวมารอดูเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูปนะ
เออเออ
ค่าตัวเป็นอะไร
เอ็มร้อยเปิดฝา
โอเค
มักขนาด
โอเคโอเคไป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 
เดี๋ยวรอกินกาแฟอยู่
โอเคโอเคไปเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะครับทุกคนคลิปนี้ทุกคนก็ถ้าได้ดูก็คือเดี๋ยวจะรวมเป็นคลิปเดียวกันมีอะไรบอกคนดูไหมที่เคยด่าเองอย่างเงี้ยที่ว่าเองด่าเองอ่ะ
มันไม่มีใครมาลบล้างอะไรเราได้พี่วาม ความเถื่อนก็คือความเถื่อน
ขอคำหยาบให้กับแบบว่าคนที่เขาแบบว่าพวกโลกสวยอย่างนี้เนี่ยพวกแบบลูกคนหนูเอ้ยอะไรเอ้ยที่ไม่เคยพูดคำหยาบอ่ะมีอะไรจะสอนเขาไหม
เดี๋ยวมึงรอดูพวกกูเฟี้ยวดีกว่าแค่นั้นแหละไอ้ไม่พูดเยอะอะไรนอนเล่นเกมไอ้เบียว ลูกคนหนูพอไหม
เจอกันนะครับพรุ่งนี้วันนี้ก็มาหาคุณไอซ์จัดเซตจัดอะไรให้คุณไอซ์แล้วเดี๋ยวรอดูเลยเฟี้ยวแน่นอนนะครับใครจะสั่งสินค้าอะไรก็ไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับผมเฟี้ยวๆส่วนใครนะครับผมที่อยากได้ถุงมือนะครับแบบนี้
ไป
อันนี้ทำรถเฉย
โอเค
พี่หวังทำไมชอบจ่อหน้าวะเอ้ย อย่า
อันนี้กลัวกล้องนี่กลัวกล้องอันนี้กลัวกล้องมีอะไรบอกแม่ไหมที่ที่ดูอยู่ทางบ้าน
รักนะครับ
รักนะครับ <laughs> รักไหมเฮ้ยพี่บางเป็นไรชอบถ่ายหน้าวะเดี๋ยวนี้
อ้าว อ้าว
ไม่พี่อย่าจ่อดิ
อ้าวผิดอะไรเนี่ยกูหล่อไปวันนี้น่าใส่ไป
หน้าสวยหลังสิว
<laughs> ไปไปไปทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับความเฟี้ยวของพวกเรามันไม่มีหมดจำกัดเพียงเท่านี้พวกเราคือคนไทยในรูปแบบดี
ครับผม ไม่มีอะไร เยอะ
จัดไปจัดไปจัดไป
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจม เอ็น ที นะครับและวันนี้เราอยู่กันในช่องของ NONTAWAT N.T นะครับวันนี้เรามาออกกองเพื่อถ่ายตัวอย่างหรือว่าตัวแบบของสินค้านะครับผมนั้นแล้วก็ให้คุณไอซ์เนี่ยเป็นนายแบบแล้วกันแล้วผมจะไปสัมภาษณ์เขาเพราะว่าตอนนี้ปาล์มอ่ะไม่ไม่ว่างที่จะมาเปิดคลิปนะครับปาล์มเนี่ยจะบีบงานให้ไอซ์อยู่นะครับนี่เดี๋ยวเราพามาดูกองถ่ายนะครับผมสวัสดีครับคุณปาล์ม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับผมอยู่กับคุณบอลอยู่กับคุณบอล
ครับสวัสดีครับ
นี่นี่นี่คุณไอ้นี่ผมเปลี่ยนลุคให้เป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฟี้ยวเดี๋ยวรอดูรูปเลยนะครับผมใน ไอ จี nontawat clothing นะครับอันนี้กำลังทำงานคุณวันคุณวันเป็นไงครับผมที่ได้มาปาจีนในวันนี้ได้เดินทางมานะครับผม
ใช่ครับ วัน ไก่
ไม่แต่ได้ใจถือว่าได้ใจโอ้ยนี่แอคอย่างเดียวเลยไม่เอาเหี้ยอะไรเลยขอสักมุกหนึ่งไงขอสักมุกหนึ่งอะ
ก็รอไง แล้วให้ผม
ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูผมบอกเลยเฟี้ยวแน่นอนตัวโหดอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นไงเดี๋ยวพวกรูปพวกอะไรเดี๋ยวรอดูใน ไอ จี นะใน ไอ จี nontawat clothing เดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมแล้วก็ส่วนเสื้อผ้าอะไรก็สามารถไปจัดได้เลยนะครับมีกงมีแก้วนี้แต่แก้วนี้เอามาใช้ทุกงานนะครับแจ่มๆนะครับสามารถไปกดได้ nontawat clothing นะครับเดี๋ยวก็เก็บเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอไปดูรูปไอที่ใน ไอ จี นะครับว่าเฟี้ยวขนาดไหนเปลี่ยนลุคแบบนี้รอดูรอดู นี่มันถุงมือของใคร
ของผมเองครับ
ยัด นี่ถุงมือถุงมือไปจัดได้นะของคุณเจมส์นะครับผมวันนี้ไม่ค่อยเห็นไอ้แต่งตัวอย่างนี้
ความในไทย
เพราะว่าอะไร
บ้านผมจนครับ ไอ้คนเนี้ย
ไป ไปเวแบบน้อยใจให้ให้เขาได้เห็นจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยดูลงคลิปนี้ไปโหเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าให้ไอ้นี่
เออน้อยใจ
มึงฟังไหมเนี่ย
มามา
มานี้มานี้จัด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 ลุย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 
ตอนนี้เรากำลังย้ายโลเหรอครับ
โอ้กูย้ายไฟ กูจะย้ายไฟ
ไม่ใช่ก็ยกอันนี้ไปไงเพื่อน
take care น้องมันหน่อยย้อนแสงเราจะถ่าย mood ย้อนแสง มึงถ่ายกูนี่กูเป็นพ่อมึงหรือไง
ไอ้
ก็ถ่ายไอ้
มึงเป็นเจ้าของช่องไอ้
มึงดูเขานี่เนี่ยนี่มันได้อยู่ตัวนี้
ไอ้ไอ้เห็นเห็นไทยฟอซ่าเลย
เย
เอ้อ
เย่
เดี๋ยวน้ำตกเดินห้างไปกูเลยชุดนี้เลยนะ
ไปไหนนะ
น้ำตกเรือนห้าทิป
ที่ไหน
ทิปเวฟทิปเวฟ
เฮ้ยจะไปเหรอ
เออ
อ้าว เอออันนี้สวยว่ะอันนี้สวยว่ะนะ เออผมรู้สึกว่าในมูนนี่สวยกว่า แจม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 
เราก็ดูกันชิวๆนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกแต่แบบว่าเราจะทำให้มันมีอะไรนี่คุณปาล์มก็เดินงานแบบว่าจัดเต็มนะครับเพราะว่าเขามีบีฟของเขามานะครับ
เยี่ย ไม่ผมให้ผมก็ทำให้เขาเฟี้ยวๆไป
อ่า
ตาม step เข้าใจเปล่าแล้วมึงเคยเห็นไหมมันแต่งตัวอย่างเงี้ยมันกุ้ยขนาดไหนไอ้เหี้ย
เออ
ทำให้มันดูดีหน่อยไอ้เหี้ย
จะเป็นแต่ทรงเอให้ได้
คุยนี่มึงดูนี่เนี่ยมันเฟี้ยวแล้วเนี่ยแต่งจับมันแต่งตัวมั่งนะก็ไม่อยากจะอาบคุยอะไรก็ไม่รู้เด็กสมัยนี้แล้วมึงไปไปไปเกมไปกูเกลียดมึงอีกคนนึงแล้วเนี่ย
อันนี้ครับอันนี้คือ ทำไปเรื่อยครับ
ไอ้ไอ้ขอแบบนี้
คุณปาก็มีบีฟมาครับ
ขอแบบนี้แต่จะเป็นนิ้วกลางนะ
คุณปาก็มีบีฟมานะครับ
มองลงเลย
อ่าอันนี้ตอนนี้กำลังบีฟของนะครับอ่าพอทีนี้บีฟไปแล้วครับบีฟไปแล้วทำยังไงต่อ
เฮ้ยออกมันมีด้านหลังเดี๋ยวค่อยถ่ายด้านหลังต่อ
บีฟไปแล้วครับตอนนี้คุณปาล์มกำลังจัดของนะครับ บีฟไปแล้วบีฟไปแล้ว
อย่าไปบังแสงเขา
ขอเหรอขอโทษขอโทษ
กูจะให้มันทำอย่างนี้
อันนี้อะไรคืออะไร
แมว
อันนี้คือบีบมึง
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้คือบีบมึงใช่ไหมเพื่อน
ได้ได้ได้
โอ้โหเยี่ยมมาก
ไอ้จะทำอย่างนี้ได้
<laughs> เหมือนอยู่
ไอ้เหี้ย
อันนี้ครับพอเราถ่ายเสร็จนะครับเราก็จะมาดูของนะครับว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนแต่ว่าทุกคนนะไปรอชมรูปในไอ
สวยอะ
จี นะครับรอชมรูปใน ไอ จี ใช่ผมคุยกับคนดู
ครับผมมาดิ
มีอะไรบอกแม่ไหมมีอะไรบอกคุณแม่ไหม
ไม่มีอะไรมาก ผมคิดถึงแม่นะแม่ไปหาพี่สาว
เอาดิไปที่ไหน
สมุทรปราการ
อ๋อสมุทรปราการโอเคโอเคโอเคยินดียินดี เขาเห็น
เออไอ้เหี้ยแล้วเมียแม่งน่าเกิน คืนนี้เขาติ้วแน่เจอรูปพวกเราไปอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยอุบาทสัตว์ลุยครับลุยครับไอ้เหี้ยกูยกไฟอีกแล้ว
ยกไฟยกไฟครับ ซี โอ ยกไฟอ่ะ ได้เปล่า
ยกไป มันไม่ได้มันไม่ได้
ติดไม้ไปติดไม้ไป
เด็กเดินครับเด็กเดินเด็กเดินไฟ
อันนี้ก็จะเป็นโลที่สามแล้วนะครับคุณปาล์ม
มันโลเดิมเจมแค่ย้ายมุมโลสามพันแม่มึง
ไม่รู้เขาเรียกอะไรวะ
ขอนิ้วกลางหน่อยนิ้วกลางหน่อยโอเคเอามือออกจากแว่นเออนั่นแหละนั่นแหละไปกันต่อ
ควัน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 นะ
ดีครับ ควันควันควันขอควันนะขอควันโอ้โหมึงนอนเป็นอึ่งเลยเฮียเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว ดีสุดยอด <laughs> เออได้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 เหมือนหมูดิไอ้ไอ้เดี๋ยวชนเขาชนหัวมึงนั่นน่ะ
หลายๆคนคงจะแปลกใจนะครับว่าทำไมคุณปาล์มเขาแบบว่าไม่หาเป็นที่สวยๆไม่หาเป็นที่แบบมันเอากระแสใช่ไหมเพื่อน
มึงไม่ต้องเสือก
ไอ้เหี้ยถาม
จริงๆไม่ต้องเสือกมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเสือกอะไรคือจะถ่ายตรงไหนมันถ่ายได้หมด
ผมอยากถามว่าทำไมคุณถึงเลือกโลที่นี่ครับ
มันฟรีก่อนเลยอันดับแรก มันไม่เสียเงินครับผมแล้วก็เอาไม้จะทำให้เห็นว่ามันมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบสถานที่สวยไปต่างประเทศไปอะไรอย่างนี้มันถ่ายได้หมดเอาจริงมันถ่ายได้หมด present เราจะเป็น present เป็นเรื่องของโต๊ะไม้หินอ่อนนะครับผมใครๆก็เคยผ่านมาครับโต๊ะไม้หินอ่อนคุณมีประวัติอะไรเกี่ยวกับโต๊ะไม้หินอ่อนไหมที่คุณเคยบอกผม
ผมเคยผู้หญิงบนโต๊ะไม้นอน
โอ้โหท่าไหนตรงตรงนี้เลยเหรอยังเป็นโต๊ะอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยนั่งเขานั่งเงี้ย
อ๋อแล้วคุณก็ซอยเลยเป็นไงวันนั้นมีใครมาเห็นไหม
ซอยเลย คนเห็นเต็มไปหมดเลยแต่ผม
แต่ก็ไม่ได้แคร์
ผมไม่ได้สน
มันอ่านเรื่องเอาจริงสาระนะเรื่องเพศเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจริงๆหมามันยังเอาตรงไหนก็ได้นะพูดถึง
จริงจริงพี่พัมอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
เอออย่าไปแคร์เพราะฉะนั้นแล้วก็ชิวๆกันไปครับผมเป็นโลเป็นโล เฮ้ยโลเดิมแต่ย้ายมุม
โลเดิมแต่ย้ายมุม นี่ อันนี้คุณปาล์มก็จะโปรโมทแก้วไปในตัวนะฮะ
มึงอย่าเรียกกูคุณ กูก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยเรียกคุณก็ไม่ได้
เออดี ดีเนาะไอ้เหี้ยกูเอาแก้วมาไว้นี่ไปถ่ายตรงนู่น
เออ
น่ารักเนาะ
อันนี้ครับ
แก้มันถูกบังอยู่นี่เอาที่ย้ายมุมแต่เข้าใจคุณบอลคุณเขามีแบบหัวศิลปะ
อ่า
artist เขาภาพมันอยู่ในหัวใช่ไหมเวลาเขาถ่ายงานเนี่ยเขารู้แล้วภาพแบบมันจะอยู่ในหัวเขาตลอดเลยเป็นภาพอะไรนะ
พับโป
จะเป็นเรื่องของกีบ จะเป็นเรื่องราวของกีบนะครับผมเขาจะจินตนาการนะครับแล้วเขาจะรู้มุมองศาฟาเรนไฮต์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมคุณบอลนี่ติดต่อพี่ชายผมได้นะ
ใช่ครับ
รับทั่วอาณาจักรนะครับผมก็คือค่าน้ำมันก็คือไม่เอา
ค่าแรงก็ไม่เอา
ก็คือว่าติดต่อมาได้นะครับถ่ายทั่วประเทศไปได้นะครับผมทักมาคุยกันนะครับผมชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ่อ
แอล แซด ครับผม แอล แซด ฟิล์มครับไอ้เหี้ยไม่พูดดี แอล แซด ฟิล์มนะครับจัดได้ทุกรูปแบบนะครับผมงาน production ได้หมดเลยนี่ครับผมเรามากันยังโอ้โหไอ้เหี้ยเหลือนทิพหาย ไอ้สัส โอ้ โอ้ ผู้ใหญ่บ้านพระเจ้าค่ะ ตัวนี้
นี่ครับ คุณปาล์มเขาเคยเป็นตากล้องมือฉมังมาก่อนนะครับ
เคยเป็นครับไอ้เหี้ย แสงธาตุแสงธาตุ โคตรได้อ่ะบอกเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวเฟี้ยวแบบเฟี้ยวมากอ่ะเฟี้ยว เสียน้ำลายเหรอเพื่อน
เออเต็มหน้ากูเลย เป็นไงฮะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ยังนิดยังไม่เยอะยังไม่เยอะอุ้ยอันเอ้ย เลนนี้เฟี้ยวสัตว์เออพี่บอลทำไมไม่ใช้เลนนี้แต่แรกเลนนี้โคตรเท่เฮ้ยอย่าไปให้คนดูดูกูไม่ให้ดูหรอกทุกคนเดี๋ยวรอรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแต่เนี้ยเฟี้ยวจริง
เอา
ใครที่แบบว่าเห็นรูปผมถ่ายวันนี้ก็สามารถเอาไปเอาไปติ้วหรือเอาไปตกได้นะครับผมไม่ซีเรียสผมอนุญาต
ยังไงบ้าง <laughs> พี่บอลชอบพี่บอลพี่บอลผมอยากให้รู้นะว่าพี่เอารูปไปไอไปชัก
ตั้งสาวซะ
เออ ไม่ใช่ว่าพอแบบว่าเอาทำสีทำอะไรให้โอ้โหถอดกางเกงสาวใหญ่พี่พี่ไอเห็นมันเสีย
ไม่ไม่ไม่
ทำนี้ทำดีทำนี้
เอาพี่เลยให้ผมทำไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เฟี้ยวจริงไอ้ไอ้ไม่ไม่ไม่เหมือนเด็กใต้เลยรูปเนี่ย
มันเด็กแล้วครับเนี่ย
ชลบุรีเด็กชลบุรี กูก็ไม่รู้กูจะพูดอะไร เดี๋ยวจริงเฮ้ยอันนี้ยังไม่จบแค่นี้ทุกคนให้ดูยาวๆคือเดี๋ยวกลับไปผมจะไปจับตะมวนมาถ่ายอีกแล้วก็ย่าผมอีกจริงๆอันนี้จริงๆเดี๋ยวเอาคนแก่มาถ่ายเดี๋ยวให้รู้ว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้มีปาร์ตี้กันนิดหน่อยนะครับที่บ้านพี่บอลอยากกินอยากกินอะไรนะ
กุ้งล็อบสเตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์บายบายเดี๋ยวกูตบให้ เฮ้ยแต่นี้เฟี้ยวจริงนะครับผมแต่ใครสนใจเสื้อสนใจอะไรไปกดในตะกร้าได้เลยนะเฟี้ยวๆแล้วถ้าใครอยากแทงนุกอ่ะ
มาที่นี่เลยครับ
นี่มาได้เลย มาแล้วครับผมถึงบ้านแล้วตอนนี้สวัสดีครับคุณไนท์สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่มวลของเราด้วยสวัสดีครับคุณมวล
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสบายดีนะ
สบายดีครับ
เป็นยังไงมั่งช่วงนี้พักนี้
สบายดี
แล้วชีวิตตั้งแต่เกิดมาชอบอะไรที่สุดครับ
ชอบ
โอเค รักแกรักแกรักแกตะมวลพูดตรงใจขอบคุณมากตะมวล
พูดตรงๆเนาะ
ตรงๆโอเคครับตอนเมื่อกี้นี้ไปจับคุณไนท์ถ่ายรูปมาเฟี้ยวเลยเดี๋ยวรอดูรูปเลย
ผมรอดู
รอรอดูรูปเลยเฟี้ยวๆเลยแต่ตอนนี้มาจับคนแก่คุณอายุเท่าไหร่ครับคุณมวล
หกสิบสี่แล้ว
หกสิบสี่แล้วจับคนอายุหกสิบสี่ถ่ายรูปนะครับว่าจะเป็นยังไงชอบไหมการถ่ายรูป
ชอบ
เดี๋ยวแต่งตัวเฟี้ยวๆเลยนะอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องไปตัดรากไซให้แกก่อน
จะถ่ายแบบที่ที่เขมรที่เขาเป็นไวรัลอยู่อะ
อ๋อคนหล่อสิบคนของคนกัมพูชา คนหล่อสิบคนลองลอง search ได้เลยนะ มีแต่คนหล่อๆรวมตัว top นะครับผมจำนวนก็คือหนึ่งในนั้นพูดเขมรได้ใช่ไหม
ได้
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีว่าอะไรลืมไปละ
โอ้ไอ้
พูดได้
สวัสดีกระนุย
กระนุย
กระนุยทุ่มๆวันนี้วันนี้ไปตะมวนจะแต่งตัวก่อนดีกว่าแต่งตัวแต่งตัวเดี๋ยวผมทำให้ตะมวนเฟี้ยวๆเลยเอาแบบสาวๆเด็กๆติดตึมเลยอ่ะชอบไหมชอบเด็กๆไหม
ใหญ่ๆ ชอบอยู่
ชอบเป็นเป็นแบบไหนมันมีชอบสองแบบชอบแบบว่าเอ้ยเอ็นดูหรือแบบชอบแบบไหน
ชอบเอ็นดู
ชอบเอ็นดู
ใช่
แล้วอยากดูเอ็นไหม
อยากดู
เอาตะมวนอยากดูเองอ่ะ
เอออยากดูเอง
โอเคโอเคมาเดี๋ยวจัดให้จำนวนเฟี้ยวๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคนวัยนี้เขาเรียกว่าวัยทองไหมทอง
ไวทอง
หนุ่มวัยทอง
ไอ้หนุ่มไวยทอง
ยัง ยังขนองเหมือนดังมาศึก
ได้
ต้องแบบนี้
นี่นี่นี่จำนวนอันนี้อันนี้คือคือ reference ที่ที่เราจะถ่ายกันนะครับผมนี่จะเป็นจะเป็น mood นี้อันนี้คือ mood ที่เรากำลังจะถ่ายกัน นี่ นี่นี่นะจำนวนจะเป็น feel นี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาลองลองลองทำให้ดูหน่อย
ลองทำไหมหน่อย
ทำได้
โอ๊ย
แต่ต้องถอดเสื้ออย่างนี้เนี่ย
ภาพนูดภาพนูดโอเคโอเคมามามาเดี๋ยวจัดจำนวนแต่งตัวแป๊บนึงครับทุกคนแต่งตัวให้พี่มวลเสร็จแล้วโคตรเฟี้ยวโคตรหล่อ
รอธรรมชาติ
นี่หล่อธรรมชาติ
รอธรรมชาติคนบ้านนอกไอ้พวกเขี้ยกูรอกับแม่มึงอีกสันดาน
เออวันนี้วันนี้วันนี้รอรอ
โคตรโดนบีบบังคับ
<laughs> บีบบังคับพ่อมึง
อยู่ครับพ่อมึงเหรอ
เอามั่ว ไม่น่าพูดอย่างนี้
นี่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 ครับผมเราจัดเซตไฟเดี๋ยวทำให้ดูว่าเราถ่ายออกมาแล้วมันจะเป็นไงเฟี้ยวแน่นอนมีอะไรจะบอกตะมวลไหมโทษฐานที่เราถ่ายมาก่อน
ใช่ครับ ตะมวน หล่อไม่ได้ครึ่งผมด้วยผมจะบอกให้ตะมวนอ่ะ
ไม่ได้ครึ่งก็ช่างแต่กูก็พอดูได้
นี่มาดูได้
ใช้ได้
ก็ก็ดูไม่ได้เหมือนเหมือนเดิมนะ
โอ้โหดูพูด
อ่ะก็คนแก่กับคนหนุ่มเนาะ
เออผมหยอกเล่นตะมวนเออเออเออยิ่งพูดยิ่งน่าสงสาร
คนหนุ่มก็ แก่ก็แบบหนึ่ง มันก็เท่คนละสไตล์
เอ้ย เอ้ยปมอะไรเนี่ย
อ่ะ
ปมอะไรเนี่ยตะมวน
เออมันหล่อคนละสไตล์
เอาไม่จบ
เออผมขอโทษ
ไม่ไม่จบอีกนี่นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวรอดูตะมวนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าพวกรูปอะไรก็เดี๋ยวให้ดูได้นิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูใน ไอ จี นะครับ NONTAWAT clothing ผมบอกเลยเฟี้ยวจริงอันนี้คอลเลคชันใหม่นะนี่ผมเขียนหัวนม ตะมวนเสียไหม
เกี่ยวอยู่นิดหน่อยโอ๊ยโอ๊ยจักรเหลี่ยม
จักรเหลี่ยม <laughs> จักรเหลี่ยมนี่นะครับผมสติกเกอร์มาแล้วคุณไนท์เอาไหม
เอาคร
นี่นี่อันันี้อันใหม่นะนี่อันนี้ใหม่สติกเกอร์นี้คือคอลเลคชันนี้
บ อุ้ยอุ้ยเฟี้ยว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 
ไง นี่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 นะครับผมโทษฐานที่ตะมวนมาช่วยผมถ่ายนะครับผมขอบคุณมากตะมวนผมขอมอบสติกเกอร์ให้คุณไอซ์แล้วกัน
ครับผมครับ
ผมให้คุณไอซ์เลย
ถูกต้อง ที่
<laughs> นี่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 ให้คุณให้คุณให้คุณจำจำตัวนี้เฟี้ยวเฟี้ยว
โคตรเฟี้ยวอ่ะอุ้ยแต่นี่สวยจริง
สวยด้วย
อันนี้เฟี้ยวเฟี้ยว
ไออัปเดตใหม่ก็คือสติ๊กเกอร์เหมือนเดิมแต่แค่แต่แค่
สวยด้วยเท่ด้วย
เออ
จุดมันเป็นดาว
เป็นดาวถูกต้องครับผมดาวเลยนะ
ใช่ ดาวแม่หลัง
ตะมวนมีมีอะไรบอกไอไอไหมโทษถามที่ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันนาน
เออไม่ได้เจอกันนานเนาะหน้าตาก็ดีแต่หน้าเหมือนเดิมมึงอะ
โอ้
พูดนิดเดียวเติมไปแบบ
เออตะมวนอันนี้ส่วนตัวแล้วผมว่า
เออ ก็ส่วนตัว
เอาไง
ยินดียินดีรัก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 พี่มวล
เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือน เหมือนคอกมวยพอดีเลย
นี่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 มีอะไรบอกคนดูไหมตะมวนที่รอตะมวนในค่ำคืนนี้
ดูว่ารอก็ช่วยติดตามด้วยถ้าไม่รอก็ไม่ต้องติดตาม
นี่ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้เห็นบอกจะทำ
ไรนี้
OnlyFans อะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
จะไม่ทำแล้วใช่ไหม
ก็อยากจะทำอยู่แต่
อยากจะทำอยู่
อืมแต่ไม่มีโอกาส
โอเคโอเคเดี๋ยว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 รอดูเลยนะครับ
อืม
OnlyFans ของตะมวนนะครับผม
ใช่ใช่
เอ๊ะแล้วแกตอบมัน
ไม่มีโอกาสจะทำอ่ะ
เออเดี๋ยวผมพาทำอ่าประมาณนั้นแกอยากทำนะอันนี้คือแกพูดเองเลยนะ
อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำ อืม ใช่ ใจจริงด้วย
จะจะเป็นจะเป็นแนวแนวแนวเกย์
อืมครับ
เล่นเล่นเล่นกับมะเขือยาว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ทาแบบ oil ให้เต็มตัวมันๆแล้วก็นอน
ใช่ถูกต้องเออ
เล่นเล่นเล่น
ทาแม่งหมดแหละ
เออ
สไลด์แม่งไปทั่วแหละ
ตะไล
ส
สไลด์
สไลด์อะไร
สไลด์นมไปทั่วแหละตามอะไรสไลด์แม่งหมดแหละ โชว์แม่งหมดแหละ
โอ้หนัก หนักแล้วหนักแล้ว
โชว์หมดแหละ
นี่นี่นี่คุณบอลครับคุณเคยเจอนายแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับเป็น
แล้วคุณเจอแล้วคุณรู้สึกยังไงแปลกใจไหมที่แบบว่าเจอคนอายุปูนนี้พูดอะไรอย่างนี้
ปกติปกติ
ปกติแกเป็นคนปกติอยู่แล้วใช่ไหมตะมวน
ใช่ใช่ถูกต้องกูไม่สนที่อะไรทั้งนั้นแหละแค่ชอบก็พอกูก็มีความสุขแล้วดีใจดึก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 
นี่
ดึกดึกดึก
นี่ นี่ปัดนะปัดนะตัวนี้
มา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 
มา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 ตะมวนไปเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม จับยากมาถ่ายนอนแล้วมั้ง ลากมาจากที่นอนนี้ป่าวะ บ่าวกำตายหาเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณไน
สวัสดีครับ
ท์เจอกันอีกแล้วนะครับยังไม่กลับอีกเหรอเนี่ย
ครับผมว่าไง ผมกำลังจะกลับพอดีเลยครับ
มีคนเรียก
ใช่
เดี๋ยวถ่ายกับคุณไอซ์รูปเนี่ยมาดูว่าเป็นยังไงนะครับผม
แท็กแท็กมือนะแท็กมือแท็กมือหนึ่งสองเออ
แบบเพื่อเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นการบีบงาน
เออเออไปไปไปเรื่อยๆ action ไปเรื่อย
ของพี่บอลนะครับ
หนึ่งสองสาม
แท็กมือหนึ่งสองเออวิว
นี่แท็กกันนะครับอันนี้คือวิธีการของพี่บอลเขานะครับ ใครที่กำลังจดจำในทริปนี้จากเอาไปถ่ายตามก็ทำให้ได้นะครับ กดรัวๆครับชัตเตอร์รัวๆฮะ นี้โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับพี่บอลเริ่ม speed นะครับ เพราะว่าเมื่อยแล้วครับ อยากแดกน้ำท่อมครับ ตอนนี้นะครับ
ตรงไป
<laughs> แล้วขอโทษพี่นะครับโอ้ยตรงนี้รัวๆครับรัวๆครับบึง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 โอ้โหมาแล้วครับมาครับ I love you ครับตอนนี้โอ้โหคุณไอซ์ทำ I love you ฮะคุณปาล์มทำไงครับ
เอ่อ มือมือยื่นมาทั้งสองคนเลย
มือยื่นมาทั้งสองคนนะครับ เป็นการบีบของพี่ชายบอลนะครับ มาแล้วอือหือกดเข้าไปครับ กดเข้าไป ปักเข้าไป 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 คุณไอซ์ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าคิดท่าอะไรไม่ออกแล้วนะครับ ตอนนี้
ไง
ใช่ไหมครับคุณไอซ์
ดูหน่อยดิ
ใช่ครับ มันเยอะเกิน เอาไม่ทันนะผม
นี่ นี่ครับ เราพอถ่ายเสร็จเราก็ต้องมาเช็คภาพกันอย่างนี้นะครับ
มาครับทุกคนตอนนี้เราถ่ายทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมก็กำลังจะมาทำ เฮียหนีบหน่อยดีวะเนี่ยเด้ เดี๋ยววันนี้จะมาทำหมูครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอล้างมือแป๊บนึงมาครับทุกคนอันนี้คือไม่ได้ทำมานานแล้วเราไม่ค่อยได้ไปแคมป์กันเนาะหมูนะครับเป็นหมูข้าวคั่วนะครับผมถ่ายงานเสร็จเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆให้พี่บอลสักหน่อยแล้วกันอันนี้เป็นสันนอกนะครับ นี่ไอ้ใหญ่ไม่อยู่อ่ะโหว่าจะให้มันกินสักหน่อยใครอยากซื้อสินค้าอะไรนะครับผมไปกดในตะกร้าได้เลยนะอยากซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อแก้วก็ NONTAWAT clothing ครับผมไปกดได้เลยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผมมี TikTok แล้วก็ใน ไอ จี ถุงมือเฮ้ยถุงมือผมบอกว่าดีนะเว้ยอันนี้ไม่ได้อวยนะคือแบบว่าถุงมือส่วนมากสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ touch screen ไม่ได้มันน้อยร้านที่จะทำมาถือว่าไอเจมทำมาได้ตอบโจทย์นะฐานลูกค้าคนที่แบบว่าพี่ๆที่เขาขับ Grab หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช้ได้เลยนะ
และราคาดีด้วย
เออราคาดีราคาไม่ถึงร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืม
คือไปจัดได้เลยนะครับผม touch screen ได้แล้วก็ลายแบบเรียบๆมินิมอลแจ่มๆเลยนะครับแล้วก็ใครอยากไปแทงนุกอยู่บาจีนนะก็ไปได้นะครับผมที่ปงไผ่เฮ้ยทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยดิว่าแบบว่าอยากไปแคมป์ว่ะไปที่ไหนดีวะใครที่แบบว่าไปเที่ยวบ่อยๆไปแคมป์บ่อยๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับอยากไปแคมป์มากเลยวะไอ้หรั่งปิดเทอมแล้วมั้งเนี่ยใกล้ปิดเทอมแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะไปรับไอ้หรั่งมาด้วยนะครับมาอยู่ด้วยเดี๋ยวกลับมาทำแอปแดงนะครับเดี๋ยวกลับมาทำ YouTube แบบว่าเดี๋ยวไอ้เหี้ยผมพยายามอยู่นะเว้ยเอาจริงสาระเลย
ไม่หรอกงานเรามันรัดตัว
เออพอแม่งทำหลายอย่างแม่งหลุดโฟกัสแต่เห็นไหมทุกคนสังเกตไหมเราพยายามที่จะไม่หายนะเว้ยเอาจริงสาระผมไม่ได้สนยอดวิวยอดเหี้ยอะไรนะเว้ยตอนเนี้ยอยากทำไม่เฉยเว้ยอันนี้พูดตรงเลยมันได้น้อยก็ไม่ได้สนใจนะมีคนถามทำไมยอดตกผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะเว้ยผมพูดจริง
จะทิ้งมันก็ไม่ได้
เออผมแค่อยากทำไว้ตอนนี้คือแม่งแม่งแม่งทำเพราะว่าอยากทำไม่เฉยแค่นั้นเลยกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวมีเรามีอัปเดตให้เรื่อยนะครับเดี๋ยวไอ้ไอ้ก็น่าจะกลับมาทำแล้วนะ
พูดถึงคนส่วนมากก็มาจาก YouTube เรานั่นแหละ
เออจริงๆไอ้ไอ้ก็เดี๋ยวนี้ก็เจอบ่อยขึ้นนะครับผมก็ได้คุยได้เจอกันบ่อยขึ้น
เออ ใช่เลยไอ้มันโดนไล่ออก
เออมันมันโดนมันโดนไล่ออกแล้ว นะแต่ที่ลงบ่อยสุดอันนี้คือที่ลงบ่อยสุดนะถ้าใครอยากติดตามที่ลงบ่อยสุดคือ TikTok TikTok ลงทุกวันได้เห็นทุกวันแน่นะครับผมไปติดตามใน TikTok ได้
YouTube มันก็อยากถ่ายทุกวันอ่ะแต่แบบมันทำยาก
เออ ใช่ใช่ใช่
เออมันต้องสิบนาทีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ process ต่างกันมาแต่แต่เราก็ไม่ได้อยากหาอยากทิ้งมันนะนะ
ใช่
พูดถึงก็
เราหาคลิปที่มันโอเคโอเคแล้วลง
เออเออใช่ใช่ใช่
YouTube กันดีกว่าแบบไปเที่ยวทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
นี่ ใช่อยากไปเที่ยวไปทุกคนเดี๋ยวผมล้างหมูเดี๋ยวมาหมักให้ดู มาครับต่อไปเป็นการปรุงรสชาตินะนี่ใส่เป็น
หอยรอดเอ้ยไม่ใช่
ซอสหอยซอสหอยนางรมหอยหลอดก็เหี้ยแล้ว
อันนี้
มานี่แล้วกัน
รสดี
รสดีนิดนึงแล้วกันแล้วก็อ่ะ
ผงชูรส
ผงชูรสนิดหน่อยแล้วกันอย่าใส่เยอะ อืมมานี้เฮ้ยล้างมือแล้วนะ นี่นะครับ
คนเลคนเล
นี่ จัดแบบแจ่มๆ อุ้ย เฮียกระเติกกระเติกนี่ได้แล้วอันนี้ถือว่าเราไม่ได้ใส่ปรุงอะไรเยอะนะครับเพราะว่าทีเด็ดมันจะอยู่ที่น้ำจิ้มแต่ว่าไม่ถ่ายดูนะทำน้ำจิ้มอ่ะเป็นสูตรเฉพาะตระกูลนะครับผมเดี๋ยวเขาเอาไปทำตามเฮ้ยเจมใส่นี่หน่อยข้าวคั่วข้าวคั่ว
ใส่เยอะไหม
นี่ครับอันนี้คือข้าวคั่วทีเด็ดของเรา มาเลยมาเลย โอเคพอพอพอนี่ประมาณนี้ นี่นะครับหมูข้าวคั่วของเรา นี่
ร้อย
ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปย่างกันนะครับเดี๋ยวนั่งชิวๆสักแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรอยากให้ถ่ายอะไรนะอยากให้ไปแคมป์ไหนหรืออะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับถ้ามีโอกาสได้ไปเฮียโคตรหอม โคตรหอมข้าวคั่วคือ texture มันจะแบบเวลากินมันจะ
มันก็เกล็ดขนมปัง
สากๆนิดหน่อยเออเออเออมันจะได้นิดนึงนี่นะครับถือว่าเสร็จแล้วนะครับหมูข้าวคั่วของเราเดี๋ยวไปย่างกันครับทุกคนโอเคครับทุกคนมาแล้วครับตอนนี้มาดูรูปกันครับสวัสดีครับคุณบอลเอานี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมเราถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูรูปเฮียโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยให้ดูนิดเดียวพอนี่
เขา อ่า
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยคอลเลกชันนี้นะครับผมไปจัดได้เลยนะครับได้เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าจัดได้แล้วจับจ่ายใช้สอยนี่ครับทุกคนเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมูของเรานะครับนี่ครับ นี่นี่กำลังย่างอยู่นะครับผมเจ๊คนนั้นกำลังพลิกหมูให้อยู่นะครับ แน่แน่แน่อันนี้นะครับผมคนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับแต่ทำตัวเหมือนเด็กน้อยนะครับทำงานเกี่ยวกับที่ต้อง รักษาคนนะครับผมนี่ หมูของเรา อือร่อย
ร้อย
โคตรได้ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครสนใจสินค้าอะไรนะครับไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับนี่ครับแก้วครับผม
ฝากไว้ด้วยครับเลนซิ่ง
Lensing Film นะครับผมนี่ครับ Lensing Film นะครับผม นี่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  Lensing Film อันนี้นะ search ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมรับถ่ายทั่วราชอาณาจักรใช่ไหมครับคุณบอล
ถูกต้องครับ
ทั่วราชอาณาจักรนะครับผมฝากด้วยครับ
ติดตามได้ในช่องไหนนะ
ช่องคลอดครับผม